ข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นตรงชายแดนโดยเฉพาะภาคทหารที่เริ่มตึงกันขึ้นมาจริงๆจังๆเมื่อวานนี้เลยนะทางพลโทบุญสินภาคกลางท่านก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงมาตรการตอบโต้ต่างๆท่านบอกว่ามาตรการของเราเนี่ยมีหลายระดับเลยนะตั้งแต่ระดับท้องถิ่นที่หน่วยงานในพื้นที่เขาจะคุยกันก่อนไปจนถึงระดับใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างกองบัญชาการกองทัพไทยก็จะเข้าจัดการและถ้ามันจำเป็นจริงๆรัฐบาลเราก็ต้องใช้เวทีโลกเข้าแก้ไขปัญหาตรงนี้เลยทีเดียวเชียวแหละ
แสดงว่าเรื่องมันไม่ธรรมดาเลยสิละเนี่ยถึงกับต้องไปคุยกันในเวทีระดับโลกเลยเหรอคะ
ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนั่นแหละแต่ประเด็นสำคัญที่น่าจับตาที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นในส่วนพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นี่แหละนะซึ่งตรงนี้แหละที่เขาต้องใช้งัดยุทธวิธีต่างๆออกมามากมายแต่ก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดดอกแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อให้ทุกคนได้รู้เนี่ยก็คือเรื่องของความพร้อมของเรานี่แหละ
ความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าในความจริงเนี่ยเราก็พร้อมในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะแต่จะบอกให้ว่าถ้าหากว่าโครงข่ายถนนหนทางที่เรากำลังเร่งทำกันอยู่เนี่ยที่เขาเรียกว่าใยแมงมุมมันเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะถือว่าเราจะยิ่งพร้อมเข้าสู่สนามรบได้มากขึ้นไปอีกเยอะเลยพร้อมแบบไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้
อะแปลว่าถนนนี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันจะทำให้เราพร้อมรบมากขึ้นได้ยังไงคะ
สำคัญมากสำคัญยิ่งกว่าที่คิดอีกนะคิดดูสิการรบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปะทะกันแบบมวยต่อยกันแค่หมัดสองหมัดแล้วก็หยุดนะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยการรบที่มันจะสามารถเอาชนะขาดหรือคว้าชัยชนะมาให้เราได้อย่างแท้จริงเนี่ยมันจะต้องเป็นการรบที่ต่อเนื่องไม่หยุดพักไม่สะดุดตลอดเวลาเลยนะ
หมายความว่าต้องยิงใส่กันไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุดพักอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยลองนึกภาพตามนะว่าเมื่อฝ่ายเรายิงกระสุนปืนใหญ่ถล่มเข้าไปยังฝั่งโน้นแบบไม่ยั้งหรือแม้แต่ทหารของเราที่ประจำอยู่แนวหน้าเนี่ยนะพวกเขาก็ต้องลั่นกระสุนจากอาวุธเล็กอาวุธใหญ่เท่าที่มียิงใส่ฝ่ายโน้นเข้าไปแบบเต็มพิกัดเลยแต่ทีนี้ต้องไม่ลืมนะว่ากระสุนปืนเนี่ยมันก็มีวันหมดได้นะมันไม่ได้มีให้ใช้แบบไม่จำกัดนี่นา
แล้วถ้ากระสุนหมดจะทำยังไงคะ ก็แพ้น่ะสิคะ ฝ่ายโน้นก็ต้องสวนกลับมาแน่ๆเลย
นั่นแหละถ้ากระสุนหมดเมื่อไหร่เนี่ยนะมันก็จะเกิดเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เลยฝ่ายโน้นเขาก็ฉวยโอกาสนี้ดำเนินการโจมตีสวนกลับมาได้เลยสิเพราะว่าเรากระสุนหมดมือแต่สถานการณ์ปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเราเองเนี่ยก็กำลังเรียนรู้จากบทเรียนการรบเมื่อปี51กันอย่างเต็มที่เลยเราศึกษาเลยว่าตรงไหนมันเป็นช่องโหว่ตรงไหนเราผิดพลาดไป
แล้วเจออะไรที่สำคัญบ้างคะจากการเรียนรู้ครั้งนั้น
สิ่งหนึ่งที่มันมีความสำคัญมากๆชนิดที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะนั่นก็คือเรื่องของการส่งกำลังบำรุงนี่แหละ การส่งเสบียงอาหารยุทธปัจจัยต่างๆไปยังแนวหน้าเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยพอคิดดูสิถ้าแนวหน้าไม่มีกินไม่มีกระสุนแล้วจะเอาอะไรไปสู้
การส่งกำลังบำรุงเนี่ยมันส่งได้หลายวิธีนะแต่ที่จะบอกก็คือวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยคือการส่งกำลังบำรุงในพื้นที่ทางบกนี่แหละ
ส่งทางบกนี่หมายถึงส่งด้วยรถบรรทุกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็คือการส่งรถลำเลียงเข้าไปยังพื้นที่แนวหน้านั่นแหละเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่ามันสามารถขนยุทธปัจจัยเข้าไปยังแนวหน้าได้ในปริมาณที่เยอะมากๆและที่สำคัญคือมันทำให้เราสามารถทำการรบได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาไงแหละไม่ต้องมานั่งกังวลว่ากระสุนจะหมดเสบียงจะขาด
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเรื่องนี้ฝ่ายเราก็เลยต้องเร่งทำถนนกันอย่างจริงจังใช่ไหมคะ
ใช่เลยนี่แหละที่เห็นภาพข่าวตอนนี้ไงฝ่ายไทยเราเนี่ยก็เริ่มมีภาพข่าวออกมาให้เห็นแล้วว่าเขากำลังเร่งตัดถนนกันไม่ใช่แค่เราเห็นนะฝ่ายโน้นเขาก็เห็นเหมือนกันแหละเขาใช้รถบูรถแบ็คโฮหรือแม้แต่คนเนี่ยเข้าไปช่วยกันเคลียร์พื้นที่ถางป่าเพื่อให้เกิดเป็นถนนหนทางขึ้นมาจุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้แนวหลังเนี่ยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์อาหารเสบียงต่างๆเข้าไปให้แนวหน้าได้อย่างง่ายดายมากแถมยังใช้เวลาในการส่งที่ไม่นานมากนักด้วยนะถึงได้บอกเลยว่าเรื่องนี้มันสำคัญโคตรๆเลย
แล้วถนนที่ว่านี้เสร็จหรือยังคะ
ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะว่าการตัดถนนหนทางต่างๆเนี่ยมันเสร็จสิ้นไปแล้วหรือยังถ้ามันเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะการเปิดปฏิบัติการทางทหารของเรานี่เรียกได้ว่าความพร้อมน่าจะ 100% เต็มเลยแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้หรอกเรากำลังพูดกันในแง่ที่ว่าถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าหรือถ้าถนนมันเสร็จทุกเส้นทางเป็นเหมือนโครงข่ายถนนที่เชื่อมโยงหน่วยของเราเข้าหากันได้เป็นเหมือนใยแมงมุมจริงๆว่าไหร่นะ นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยพร้อมรบแบบเต็มอัตราศึกเลยซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยเราก็พร้อมในส่วนหนึ่งอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าถนนหนทางโครงข่ายใยแมงมุมเหล่านี้มันเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะถือว่าเราจะยิ่งพร้อมรบเข้าไปใหญ่เลยล่ะ
แสดงว่าฝ่ายโน้นเขาคงจะร้อนๆหนาวๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
ชัวร์ป้าบเลยฝ่ายโน้นเนี่ยเขาก็ประเมินเราอยู่ตลอดนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ประเมินศักยภาพของเราการประเมินของเขาเนี่ยเขาก็ประเมินเลยนะว่าศักยภาพในการรบของเราเนี่ยฝ่ายไทยจะสู้ได้นานแค่ไหนแล้วถ้าถนนที่เรากำลังทำกันอยู่มันเสร็จเมื่อไหร่นะเขาก็จะสามารถประเมินได้ทันทีเลยว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยเริ่มมีศักยภาพในการรบได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วจริงๆ
และถ้าเป็นแบบนั้นมันจะส่งผลยังไงกับเขาคะ
มันก็จะทำให้ฝ่ายเขาต้องกลับมาประเมินตัวเองใหม่เหมือนกันเลยนะว่าถ้าจะรบกับเราเนี่ยการรบของเขาจะยืดเยื้อนานไม่ได้เด็ดขาดซึ่งเราเนี่ยวิเคราะห์มาโดยตลอดเลยนะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยยังไงเขาก็ไม่กล้าเล่นยาวกับเราหรอก
ทำไมเขาถึงเล่นยาวกับเราไม่ได้คะ
ก็เพราะเขามีอุปสรรคขัดขวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะสิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยเรื่องของยุทธปัจจัยต่างๆที่ไม่เพียงพอและที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพเศรษฐกิจของเขาเนี่ยแหละทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคิดเป็นองค์รวมกันไปหมดเลยนะลองคิดดูสิว่าถ้าหากมันเกิดการปะทะกันใหญ่โตจนกลายเป็นสงครามขึ้นมาจริงๆฝ่ายโน้นเขาก็ต้องประเมินศักยภาพของตัวเองเลยนะว่าเขาเนี่ยจะรบกับเราได้นานสักกี่วันกันเชียวไม่ใช่ว่ารบไปก็สูญเสียไปเรื่อยๆเงินทองก็หมดถ้าแบบนี้เนี่ยรบเมื่อไหร่ก็แพ้เมื่อนั้นแหละ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งเจรจากับเราอยู่ดี
แสดงว่าฝ่ายกัมพูชาเขารู้ดีอยู่แล้วว่ารบไปก็แพ้ใช่ไหมคะ
ใช่เลย เขาเองก็รู้ดีนั่นแหละว่ารบไปก็แพ้ ไม่มีทางชนะเราหรอก แต่สิ่งที่เขาพอจะทำได้เนี่ยก็แค่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายเล็ก ๆ น้อยๆเท่านั้นแหละ เพราะเขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นสากลไง เราไม่ได้เป็นพวกผีผาม ไม่บุมบ่ามเหมือนกับฝ่ายเขาที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย แถมหลายประเทศเขาก็ไม่ค่อยให้ความเชื่อถือด้วยซ้ำ
แล้วการรบในยกนี้มันจะต่างจากปี 54 มากแค่ไหนคะ
มีประโยคหนึ่งที่อยากจะบอกฟังนะ คือการรบในปีนี้ หรือในปีหน้าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันจะแตกต่างจากการรบเมื่อปี 54 อย่างชัดเจนเลย ตรงที่ว่าการรบเนี่ยจะมีการจำกัดเรื่องของเวลาด้วย
จำกัดเวลาด้วยเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าถ้ามีคำสั่งให้รบเนี่ยนะยกตัวอย่างนะว่าถ้าเปิดการรบตลอด 2 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องยิงกัน 2 ชั่วโมงเต็มๆไม่ว่าฝ่ายนู้นจะโทรมาหรือพยายามเจรจายังไง ก็ไม่เป็นผลเราก็ยังคงเดินหน้าต่อไป แต่บางทีนะ การรบก็อาจจะเป็นการรบในเชิงการทูตด้วย
รบในเชิงการทูตมันยังไงคะ
คือมันอาจจะเปิดช่องให้มีการเจรจาต่อรองกันได้นั่นแหละ ถ้าหากว่าเราสร้างความเสียหายให้ฝั่งโน้นมากๆ แน่นอนว่าฝ่ายโน้นเขาก็ต้องรีบเข้ามาเจรจาเพื่อต่อรอง ยกเว้นเสียแต่ว่าเราจะเปิดการรบแบบไม่คิดจะเจรจาเลย ถ้าไม่มีการเจรจาเนี่ยเราก็ไม่สนใจหรอก ตรงนั้นก็คือเอาให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย ไม่ต้องมาคุยกันให้เสียเวลา
แล้วแบบนี้มันจะขึ้นอยู่กับอะไรคะว่าเราจะรบแบบไหน
มันก็อยู่ที่ฝ่ายกองทัพเราเนี่ยแหละ เขาจะมีการประเมินกันเองว่าเขาจะรบกันยังไง จะเอาให้มันแตกหักกันไปเลย หรือจะรบแบบที่สามารถเจรจากันได้ ถ้าเสียหายหนักก็ยกหูโทรศัพท์มาเจรจา มาจบกันไป หรือจะรบแบบกลางๆ คือรบกันแบบเป็นชั่วโมง พอครบ1ชั่วโมงก็หยุด ถึงแม้ว่าจะมีสายเข้ามาระหว่างรบเพื่อเจรจาก็ตาม เราก็จะบอกว่ารบให้ครบเวลาก่อน แล้วค่อยคุย
ฟังดูเหมือนเราเหนือกว่าเขามากๆเลยนะคะ
ใช่เลยไอ้คำว่าแตกหักเนี่ยไม่ต้องมาพูดถึงกับฝ่ายนู้นเลยนะ เพราะว่าสายป่านของเขามันสั้นนิดเดียว ไม่ได้ยืดยาวเหมือนของเราเลย ไอ้สายป่านสั้นเนี่ยลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนคนที่มีกำลังสำรองน้อย มีทรัพยากรจำกัด พอจะสู้รบอะไรกันยาวๆเนี่ยพักเดียวก็หมดแรงหมดอาวุธหมดกำลังใจ ในขณะที่ของเราเนี่ยนะมีความพรั่งพร้อมในทุกๆ ด้านเลย ทั้งเรื่องของกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์เสบียง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความพร้อมในการส่งกำลังบำรุงที่เล่าไปแล้วไง ทุกอย่างมันพร้อมแบบเต็มสูบเลย
เหมือนเราเป็นต่อเขาเยอะเลยนะคะ
ใช่เลย เรานี่เปรียบเสมือนยักษ์เลยนะ เป็นเหมือนยักษ์หลับที่กำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสงบอยู่ ยักษ์หลับที่ไม่ต้องการไปเกเรหาเรื่องใครที่ไหนเลยจริง ๆ เราอยู่นิ่งๆของเรา
แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาชอบมาแหย่ใช่ไหมคะ มาลองเชิงเราอยู่เรื่อยๆ
นั่นแหละ แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสิ ชอบทำตัวเกเร ชอบมาแย่เราประจำแย่ไปแย่มาเหมือนเด็กดื้อที่ชอบลองของกับผู้ใหญ่ ทีนี้ ลองคิดดูดีๆนะ ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ยักษ์เนี่ยมันตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลนะ คิดว่ายักษ์เวลาที่มันอาละวาดมันจะอาละวาดหนักไหมจะแค่สะบัดแขนสะบัดขาเบาๆ หรือว่าจะถล่มเละเทะไปเลย
น่าจะอาละวาดหนักมากๆเลยนะคะ เหมือนระเบิดลงเลย ทุกอย่างพังพินาศหมด
แน่นอนสิอาละวาดหนักมากๆเลยแหละ ยิ่งกว่าระเบิดลงซะอีก อย่าไปคิดว่าเขาเห็นเรานิ่งๆ ไม่ตอบโต้แล้วเขาจะได้ใจคิดว่าเราอ่อนแอ
เราเกรงกลัวแล้วจะทำอะไรเราก็ได้ เพราะทหารไทยเราเนี่ยนะไม่เคยเกรงกลัวทหารกัมพูชาด้วยซ้ำไป ทหารเราทุกคนพร้อมลุยเสมอ
แล้วข่าวที่เรามีวงในนี่มันเป็นยังไงบ้างคะ อยากรู้จัง
จริงๆ แล้วเนี่ยเราก็มีข่าววงในนะ ข่าวที่ว่าเนี่ยถ้าพูดออกไปทั้งหมดนะ ฝ่ายนู้นเนี่ยมันเสียหน้าเปล่าๆ พูดง่ายๆ ก็คือฝ่ายนู้นเขาเองนั่นแหละที่กลัวทหารไทย เขาไม่ได้อยากจะรบกับเราหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่ารบไปก็แพ้แน่นอนอยู่แล้ว ลองดูสภาพทหารของเขาแต่ละนายสิ ดูจากกำลังพล ดูจากเครื่องไม้เครื่องมือ ทุกอย่างมันฟ้องด้วยตัวมันเอง ว่าพวกเขายังสู้เราไม่ได้ ไม่ต้องถึงขั้นปะทะกันใหญ่โต ก็รู้ผลแพ้ชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้ว นี่แหละครับคือประเด็นข่าวที่นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่น่าจับตาและสำคัญมากๆเลยทีเดียว
ฟังแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนเราพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เลยนะคะ
ใช่เลย กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ